สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการขึ้นทรงขาวสามด้านนะครับ ตัดแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนแล้ว เดินรอบเดียวแล้วสะอาดตาไปเลยนะครับมาชมกันนะครับทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ ผมด้านบนเป็นทรงผมทรงอเมริกันนะครับ หรือเรียกลานบินได้นะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นฉากนะครับ ผมด้านบน คลิปนี้เป็นเทคนิคการตัดด้านข้างนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนแล้วลูกค้าไม่เจ็บนะครับทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ เดินปัตเตอร์เลียนเฉียงไปด้านหลังนะครับ เวลาขึ้นทรงนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนแค่ครึ่งหน้านะครับ จะสะอาดไปเลยรอบเดียวนะครับ เดินรอบเดียวแล้วก็สะอาดจบไปเลยนะครับ ตรงจุดสถานที่ถ่ายทำคลิปนี้เป็นจุดบริการตัดผมฟรีนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ เสร็จแล้วก็จะเชื่อมด้วย 0.5 นิดนึงนะครับ เวลาเราขึ้นขาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงผมทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นทรงผมทรงอเมริกันนะครับ เป็นทรงขาวสามด้านนะครับ ผมด้านบนจะตัดเป็นเหลี่ยมเป็นฉากนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิธีตัดด้านบนให้ชมด้วยนะครับ จะมีคลิปเต็มให้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับทรงผมทรงนี้นะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ อาจารย์วันดีจะทำสิ่งไหนที่อาจารย์วันดีถนัดมาลงทิ้งไว้ให้ชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ